สวัสดีค่ะ พบกับรายการปั่นลั่นมอ200กับเงิน 200 กับดิฉันลำเก่าพังแสงอาทิตย์ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
สระว่ายน้ำชนเห็นชอบ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2532 และมีพิธีเปิดในวันที่ 14 กันยายน 2532 โดยมีพันเอกอาทรชนเห็นชอบ อดีตนายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิด ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมพร โพนาม อธิการบดี และคณะผู้บริหาร สระว่ายน้ำชนเห็นชอบ เปิดให้บริการทุกวันช่วงเช้า 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา และช่วงบ่าย 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ปิดทุกวันอังคารและวันนักขัตฤกษ์ หากต้องการสมัครสมาชิก สามารถนำหลักฐานหรือใบรับรองแพทย์ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน รูปถ่าย 1 นิ้ว 2 แผ่น และที่สำคัญคือ ค่าธรรมเนียมมาสมัครได้ที่สระว่ายน้ำ โดยมีค่าธรรมเนียมต่อปีดังนี้ นักศึกษา นักเรียน โรงเรียนสาธิต 50 บาท บุคลากร อาจารย์ ข้าราชการ 150 บาท บุคคลทั่วไป 200 บาท หากท่านใดที่สนใจออกกำลังกายเป็นชั่วคราว ที่นี่ก็บริการ โดยคิดค่าบริการต่อครั้ง คือ นักศึกษา นักเรียน โรงเรียนสาธิต 5 บาท บุคลากร อาจารย์ ข้าราชการ 15 บาท บุคคลทั่วไป 30 บาท ท่านที่สนใจสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกาย ตามวันและเวลาที่กำหนดได้เลยนะครับ
เจอเหยื่อแล้วค่ะท่านผู้ชมไปกันเลย ค่ะพี่มาจากรายการปั่นลั่นมอนะคะ น้องว่ายน้ำมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2 เดือนครับ สระว่ายน้ำสะอาดก็ใหญ่
Hello, where you from?
Hello, I'm from Germany.
Oh, how old are you?
I'm 13.
Okay, where you study?
And I study in Bangkok.
Oh, okay, thank you.
You're welcome.
นี่นะคะเป็นชาวต่างชาติค่ะ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้ำครับ
ชื่ออามน้องนะคะ
คาโลครับ บอลครับ
ค่ะ แล้วน้องคะ
โค้ชครับ
โป๊กนะคะ น้องมาว่ายน้ำที่นี่กันบ่อยไหม
ก็ นานๆทีครับ
นานๆทีมาเรื่อยๆ
อันนี้ก็มา
ใครมาบ่อยสุด
นี่ครับ ตรงนี้ครับ
อ๋อเป็นนักกีฬาเหรอคะ
ไม่ครับ
ไม่แต่ชอบว่ายน้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วอยู่กัลยาอยู่มไหนคะ
ม.6 ครับ
อ๋อ6แน่ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นกลุ่มน้องๆนะคะ ที่มาออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำค่ะ
ช่วง 200 อิ่มท้อง
แดงหลังจากที่ลงน้ำกันมาแล้ว เก๋าก็พาทุกท่านมาลงเรือกันต่อที่ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชามค่ะ และเมนูที่เก๋าจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยลวกจิ้มแน่ มีตับมีหมูมีลูกชิ้น และก็มีลูกชิ้นปิ้งนะคะ เป็นเอ็นหมูแล้วก็หมูให้เลือกค่ะ แล้วก็มีนี่เลยเป็นบะหมี่บกนะคะซึ่งชื่อของทางร้านเลยเพราะว่าคนสั่งกินเยอะมากเราก็เลยมาลองกันนะคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็นี่เลยค่ะ คุ้มสุดๆ เกี๊ยวค่ะ 10 บาทตักได้ไม่อั้นเขาบอกว่าตักเยอะๆเลยนะคะ ตักเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตักมาจัดเต็มเลยค่ะเนี่ยนี่ก็เป็นน้ำลำไย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่าค่ะว่าอร่อยขนาดไหนอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่าเนาะ
ช่วงปั่นมารู้ รู้หรือไม่ว่าชื่อสระว่ายน้ำชนเห็นชอบ ตั้งตามประธานในพิธีเปิด นั่นคือพันเอกอาทรชนเห็นชอบ
และครั้งหน้าปั่น ลั่น มอ 2 ล้อกับเงิน 200 จะพาคุณไปชอบชิมกินเที่ยวที่ไหนกันนั้นติดตามได้ใน KKU Channel ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
If you drink, I'ma pay. Shawty, fuck with me tonight, tonight. He pay you.